อำเภอสะเดา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง ตราบใดที่โลกไม่สิ้นแสงตะวัน บ้านหัวถนนไซนั้นไม่สิ้นคนดี กาลเวลาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า แผ่นดินนี้ยังมีคนอีกมากมายที่ได้ประกอบคุณงามความดีให้กับบ้านเมือง ซึ่งเป็นที่น่ายกย่องเชิดชู ณ พศนี้ นายธีรยุทธศรีทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด บ้านหัวถนน เป็นนักปกครองและพัฒนาที่อยากจะแนะนำให้ท่านรู้จัก เป็นบุตรของนายเนื่องและนางกุหลาบสีทอง จบการศึกษาปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด บ้านหัวถนน ตำบลปริก อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน นายธีรยุทธศรีทอง ประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่และประชาชน มีภาวะความเป็นผู้นำแบบประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีความประพฤติชอบ ด้วยความเมตตาปราณี มีทักษะความรู้ ความเข้าใจในบทบาทอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และระเบียบปฏิบัติของทางราชการ มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบมีวิสัยทัศน์ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เสริมสร้างการทำงานเป็นทีม และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนและของภาคีเครือข่าย ก่อให้เกิดความสำเร็จในงาน กล้าคิด กล้าทำ นำชุมชนสู่การพัฒนา มีการระดมทุนของหมู่บ้าน และการประสานงานของงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลปริก ในการพัฒนาถนนสายบ้านหัวถนนควนกอ ทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์ ด้านการปฏิบัติงานภายใต้การบริหารจัดการผู้ใหญ่บ้านโดยดำเนินการผ่านกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน มีการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบของหมู่บ้านออกเป็น เจ็ด ชุมชน คือ ชุมชนฝั่งตะวันตก ชุมชนฝั่งตะวันออก ชุมชนบ้านคลองยุ่ง ชุมชนแปะกง ชุมชนหลาทวด ชุมชนบ้านควนกอ ชุมชนปลักแซะ โดยมีคณะกรรมการหมู่บ้านรับผิดชอบชุมชนร่วมกับอสมและชรบ มีป้ายแสดงที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน จัดเตรียมสถานที่และคณะทำงานเพื่ออำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่ประชาชนแบบ One Stop Service มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ผ่านหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน การใช้สื่อโซเชียล Facebook และกลุ่มไลน์ต่างๆของหมู่บ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวแก่ประชาชนอย่างทั่วถึง ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย และกติกาข้อบังคับของหมู่บ้าน เพื่อให้เป็นข้อตกลงและถือปฏิบัติร่วมกัน มีการประชุมชี้แจงข้อราชการอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง มีกลุ่มเครือข่ายอาทิเช่น จัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ทำหน้าที่สอดส่องดูแลความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน จัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ทำงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลปริก ในการดูแลและบรรเทาสาธารณภัย ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อำเภอสะเดาเราประกอบไปด้วย เก้า ตำบล หกสิบหก หมู่บ้านครับ สำหรับหมู่ที่ แปด บ้านหัวถนน ตำบลปิก เป็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้าน นายธีรยุทธ์ศรีทองเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านโหน่งเนี่ยครับ ทางอำเภอเห็นถึงผลงานในการทำงานในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ใหญ่โหน่งเนี่ยท่านได้เป็นนักปกครองที่พัฒนาได้อย่างแท้จริง ไม่ว่านโยบายของรัฐบาล นโยบายของจังหวัด ผู้ใหญ่โหน่งได้ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องได้ทำงานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขจนมีผลงาน ได้เป็นเชิงประจักษ์ ไม่ว่าด้านการช่วยเหลือพี่น้อง ช่วยเหลือในรายครัวเรือนหรือไทย คิว เอ็ม ด้านการจัดทำถังขยะลดโลกร้อน ผู้ใหญ่โหน่งก็ได้ดำเนินการครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่โหน่งก็ยังได้เป็นอสม ที่ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องโดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่ปีที่ผ่านมา จนทำให้ผู้ใหญ่บ้าน โหน่งได้รับรางวัลอสมดีเด่นในด้านป้องกันปราบปรามยาเสพติด ซึ่งถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีผลงานดีเด่น อำเภอสะเดาจึงหวังครับว่าในการส่งเข้าประกวดรางวัลผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำครั้งนี้ ผู้ใหญ่โหน่งมีความพร้อมที่จะได้รับการพิจารณาครับ
ด้านการส่งเสริมความสามัคคี ปรองดองสมานฉันท์การบริหาร นำราษฎรในหมู่บ้านทำบุญในวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนาเป็นประจำ มีผู้ร่วมกิจกรรมดังกล่าวเป็นจำนวนมาก เพื่อทำนุบำรุงศาสนาและส่งเสริมความสามัคคี ปรองดองสมานฉันท์ภายในหมู่บ้าน ไม่มีประวัติทางการลงโทษตามมาตรการ การควบคุมและการกำกับดูแลของผู้ใหญ่บ้าน ด้านการอำนวยการ ระบบการจัดการงานธุรการ การรับจ่ายและเก็บรักษาเงินและทรัพย์สินของหมู่บ้าน รวมทั้งเอกสารต่างๆของหมู่บ้าน เช่น การจัดทำบัญชีกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน นำข้อราชการประกาศระเบียบและนโยบายของรัฐ ไปประชุมชี้แจงให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบ โดยมีการจัดประชุมหมู่บ้านทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้งในวันที่เจ็ดของเดือน ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน จะทำข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลสารสนเทศ โดยการจัดเวทีประชาคม เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้าน มีการทบทวน ปรับปรุงแผนพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นปัจจุบันทุกปี โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดจนติดตามผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในครัวเรือน ส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มอาชีพ ส่งเสริมการออมทรัพย์ มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน ชาวบ้านมีรายได้เสริมจากการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ มีการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพต่างๆ อาทิเช่น กลุ่มจักสานพลาสติก กลุ่มผึ้งชันโรง กลุ่มมะพร้าว บอนไซ กลุ่มดินสะเดา บทบาททางด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข ผู้ใหญ่บ้านหัวถนนดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการรพสตหัวถนน มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานพยาบาลในพื้นที่ เพื่อให้ผู้เข้ารับบริการเกิดความประทับใจ ในช่วงการระบาดของสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีส่วนร่วมในการควบคุมโรค ลดความขัดแย้งระหว่างคนในชุมชนและสถานประกอบการ มีส่วนในการผลักดันและบริหารจัดการสถานที่กักตัวของรัฐ ณ วัดหัวถนน และมีการระดมความช่วยเหลือจากคนในชุมชนเพื่อดูแลกลุ่มผู้กักตัวที่บ้าน ภายใต้สโลแกน คนสะเดาไม่ทอดทิ้งกัน มีบทบาทสำคัญในการควบคุมโรค คือเป็นแกนนำในการจัดตั้งทีม เอส อาร์ อาร์ ที ระดับหมู่บ้าน เพื่อเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาไข้เลือดออก นอกจากนี้ยังมีการติดต่อประสานงาน และลงดำเนินงานในพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องดังนี้ มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาและส่งเสริมบทบาทสตรี โดยมีการจัดตั้งกลุ่มสตรีบ้านหัวถนน โดยมีกิจกรรมอาทิเช่น ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ กลุ่มจักสานทำกระเป๋า กลุ่มทำขนม กลุ่มพวงหรีด เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวและชุมชน มีการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ให้ร่วมกิจกรรมกับชุมชน โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ลดการมั่วสุมอบายมุขในชุมชน ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส มีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ เพื่อลงดำเนินการประเมินและขึ้นทะเบียนบัตรผู้พิการในชุมชน เพื่อรับสวัสดิการเงินสงเคราะห์ยังชีพ ที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลปริก มีการช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับกลุ่มเปราะบางในชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว โดยส่งเสริมการปลูกป่า รักษาต้นน้ำ เพื่ออนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ให้อยู่คู่กับชุมชนบ้านหัวถนน โดยปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ เห็นถึงความสำคัญและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และยังมีบทบาทเป็นแกนนำหลักร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน และภาคีเครือข่ายในการฟื้นฟูพื้นที่ประวัติศาสตร์สวนปาล์มทรงปลูกสมัยรัชกาลที่ เจ็ด เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ชุมชนให้คนรุ่นใหม่ต่อไป มีการรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้าน ให้มีความสวยงาม มีการคัดแยกขยะจากต้นทางและนำไปใช้ประโยชน์ เช่น ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อใช้ในงานด้านเกษตรกรรม นอกจากนี้ยังมีการวางแผน ขอสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลปริก ในการจัดทำโครงการขยะต่อบุญ เพื่อบริหารจัดการขยะและนำเงินที่ได้เข้ากองทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาส ซึ่งเด็กและเยาวชนคืออนาคตของชาติ ทุกคนจำเป็นต้องได้รับการเอาใจใส่และดูแลอย่างเหมาะสมรอบด้านในแต่ละช่วงวัยจากพ่อแม่ ผู้ดูแลชุมชนและสังคมด้วยความรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้มีความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรม มีจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่ดี เช่น สนับสนุนการจ้างครูเตรียมอนุบาลจากในชุมชน โดยใช้เงินกองทุน ที ที เอ็ม สนับสนุนและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นโบราณสถาน โบราณวัตถุ การอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน วัฒนธรรมไทย เป็นวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพุทธ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิต บรรทัดฐานทางสังคม ศิลปกรรม วรรณกรรม พิธีกรรม ตลอดจนประเพณีต่างๆ
นายธีรยุทธ ศรีทอง หรือว่านายบ้านนงที่เรารู้จัก เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ให้ความสำคัญกับวัดหัวถนนเป็นอย่างมากโยม ด้านส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เวลามีค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมภายในวัด ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ที่เข้ามาอบรม ท่านผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาให้ความรู้ รวมถึงนำสิ่งของต่างๆมาแจกเวลามีกิจกรรม ด้านศิลปวัฒนธรรม เวลามีประเพณีชักพระเกิดขึ้นในอำเภอสะเดาหรือท้องถิ่นของเรา ท่านผู้ใหญ่ก็จะชวนลูกเด็กเล็กแดงหรือประชาชนที่อยู่ในบ้านหัวถนนเข้ามาช่วยกันแกะสลักตกแต่งทาสีเรือปลารวมถึงการลำกองยาวเพื่อที่จะไปรวมในขบวน เวลาประเพณีเดือนสิบท่านผู้ใหญ่ก็ได้ชวนชาวบ้านไปทำมับ ซึ่งเป็นประเพณีของชนชาวใต้ประเพณีศาสตร์เดือนสิบ ของวัดหัวถนนของเรา ซึ่งปีนี้ได้รับถ้วยพระราชทานด้วยนะ ด้านสาธารณสงเคราะห์ ตลอดระยะเวลาที่มีโรคโควิด สิบเก้า วัดหัวถนน ก็เป็นสถานที่กักตัว ของพระภิกษุสามเณรที่ติดโควิด และก็ประชาชนทั่วไป และก็มีโครงการที่มอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ที่มีผลกระทบท่านผู้ใหญ่ก็ได้ร่วมกับวัดไปช่วยแจกของอะไรอีกมากมาย ด้านส่งเสริมสุขภาพท่านผู้ใหญ่บ้านก็ได้ร่วมกับสาธารณสุขรวมถึงพระอาจารย์เจ้าวาดในวัดหัวถนนรณรงค์ให้มีเขตปลอดบุหรี่ปลอดเหล้าและก็การพนันเวลามีงานบุญ งานอะไรภายในวัด และผู้ใหญ่บ้านท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมอีกมากมายภายในวัดที่วัดจัดขึ้นเจริญพร
การดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการรวมพลังจิตอาสาในหมู่บ้านหัวถนนตำบลปริก โดยมีนายธีรยุทธศรีทอง เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้ง โดยมีจำนวนจิตอาสาในหมู่บ้านจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก คน การแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่หมู่แปดตำบลปริก ได้แก่การเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วม เฝ้าระวังมลภาวะทางน้ำ จากการปล่อยน้ำเสียโรงงาน อุตสาหกรรมในพื้นที่ โดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากสถานประกอบการ เฝ้าระวังมลภาวะทางอากาศ โดยผู้ใหญ่บ้านสนับสนุนกลุ่มเลี้ยงชันโรง ส่งเสริมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง รวมทั้งมีการส่งเสริมและรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนจัดทำถังขยะเปียกจนมีผลการปฏิบัติครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งเสริมให้คนในพื้นที่บ้านหัวถนนสวมใส่เสื้อสงขลาเมืองกีฬาทุกวันพุธ เพื่อประชาสัมพันธ์สงขลาเมืองกีฬา สนับสนุนกิจกรรมสะเดาสะอาด บริจาคเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ผู้ด้อยโอกาส สะเดาไม่ทอดทิ้งกัน ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ ในการรักษาความสงบเรียบร้อย การอำนวยความเป็นธรรม และอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานเอกชน โดยการควบคุมดูแลและอบรมให้ความรู้เรื่องระเบียบกฎหมายแก่ราษฎร รวมถึงการจัดประชุมราษฎรเป็นประจำทุกเดือน การช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น ภัยพิบัติ สาธารณภัย โดยการประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลปริก เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันท่วงที อำนวยความสะดวกให้กับราษฎรในการมาติดต่อขอรับบริการจากหน่วยงานต่างๆ บริการจากประชาชนระดับหมู่บ้าน ผ่านคณะกรรมการหมู่บ้าน และผ่านเวทีประชุมประจำเดือนหมู่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ซึ่งเป็นผลการดำเนินงานของผู้ใหญ่บ้านธีรยุทธ์ ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทางราชการและต่อประชาชน เป็นแบบอย่างที่ดีให้หมู่บ้านหรือบุคคลอื่นได้ปฏิบัติตามได้แก่ หนึ่ง รางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่นระดับอำเภอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง รางวัลการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเกิดประโยชน์ต่อราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม รางวัลอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน เมื่อมีโอกาสและมีงานให้ทำ ควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใด ไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยันและซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น